สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ก็มาถึง EP ที่ 6 กันแล้วเนาะ โจทย์วันนี้บอกว่า เป็นเรื่องที่เราเคยทำผิดพลาดเนาะ อะไรที่มันทำให้ที่เราคิดว่าเราทำผิดพลาดเราทำแล้วรู้สึกไม่ดี วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองอีกสักเรื่องนึงย้อนกลับไปคลิปก่อนๆจำได้ไหมคะเรื่องของ ออฟฟี่หน้าบูดเหมือนตูดหมา ถ้าใครจำเรื่องราวนี้ได้จะขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปต่อจากคลิปนั้นนะคะคือก่อนหน้านี้ ที่มาของคำว่าออฟฟี่หน้าบูดเหมือนตูดหมาทุกๆคนที่รู้จักออฟก็จะเป็นเหมือน ออฟจะเป็นคนที่แบบหน้าบึ้งๆไม่ค่อยพูด แล้วเวลาพูดก็จะพูดห้วนๆก็เลยกลายเป็นคนที่แบบเหมือน ดุๆแล้วพูดจาก็ไม่ค่อยจะมีใครอยากจะสนทนาด้วยอันนั้นก็คือแบบเฮ้ย มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มันไม่ดีเนาะแต่มันเรื่องมันมีอยู่ว่าเรามีเพื่อนสนิทคนนึงณตอนนั้นอายุประมาณ 19-20 ทำงานด้วยกันเช่าห้องพักอยู่ด้วยกัน ทำงานในโรงงานเดียวกันแล้ววันหนึ่งอะค่ะมันเกิดปัญหาเรื่องงานขึ้นมา แล้ววันนั้นบังเอิญว่าเราก็มีปัญหา ส่วนตัว ที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วเราในหัวเราก็แบบเฮ้ย เราก็ไปโฟกัสเรื่องส่วนตัวของเราอยู่แล้วงานมันก็มีปัญหาขึ้นมาพอดีณวันนั้นความรุนแรงของปัญหานั้นคือเราไม่ได้แยกเรื่องงานไม่ได้แยกเรื่องส่วนตัว ทำให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาค่ะเราทะเลาะกันกับ เพื่อนแบบขั้นรุนแรงเราทะเลาะด้วยเรื่องงานแต่เราเอาอารมณ์ส่วนตัวของเราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หลังจากวันนั้นนะคะเพื่อนคนนี้เราคบมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วก็มาทำงานด้วยกัน หลังจากวันนั้นที่เราทะเลาะกันด้วยเรื่องงานแต่ความสัมพันธ์ของเราอะค่ะมันเริ่มลดระดับลงเพราะด้วยคำพูดด้วยอะไรที่เราพูดออกไปแล้วมันรุนแรง ซึ่งวันนี้เราย้อนกลับมาดูแล้วมันรุนแรงจริงๆ เพื่อนก็ค่อยๆกระเถิบออกไปกระเถิบออกไปจากที่เคยเช่าห้องอยู่ด้วยกัน ก็เปลี่ยนไปเช่าคนละห้องไม่คุยกัน แต่ณวันหนึ่งที่เรากลับมาย้อนกลับมาเฮ้ยเราพูดแรงเกินไปแล้วเราสิ่งที่เราผิดคือ คำพูดของเรา ซึ่งในเนื้องานเพื่อนอาจจะผิด แต่ถ้าเราแบบเอ้ยซอฟคำพูด ความสัมพันธ์ของเพื่อนกับเราก็คงไม่ได้ห่างไปอย่างวันนี้เหมือนวันนี้ ซึ่งณวันนี้เรากลับมาคุยกันไหมเรากลับมาคุยกันแต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้เหมือนเดิมความรู้สึกมันไม่ได้เหมือนเดิมคุยจากที่เราเคยสนิทใจมันก็ไม่สนิทเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปได้เราก็คงไม่ได้อยากจะใช้คำพูดที่มันรุนแรงขนาดนั้นแต่วันนี้มันย้อนกลับไม่ได้ ซึ่งมันก็จะได้ แค่เสียใจที่ทำมันลงไป มันก็เหมือนชีวิตในการทำงานของพวกเราในทุกวันนี้ค่ะบางคำพูดที่มัน พูดออกไปโดยที่มันไม่ได้คิดบางคำพูดที่มันพูดออกไปด้วยอารมณ์มันก็ส่งผลให้อีกคนนึงมันรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าคือแบบ เขาไม่โอเคกับเราได้ วันนี้ก็เลย อยากจะเอา เรื่องราวนี้มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเผื่อแบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบ ข้อนึงไว้เตือนสติเราว่าเอ้ยเรา เวลาจะใช้คำพูดเวลาจะพูดอะไรออกไป ย้อนกลับมาคิด ตั้งสติคิดอีกสักนิด คำพูดเมื่อเราพูดออกไปแล้วคำพูดอ่ะมันจะเป็นนายเรา แต่ก่อนที่เราจะพูดอ่ะเราเป็นนายมันอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องแชร์ประมาณนี้ค่ะ พี่ป๊อกเป็นไงบ้างคะ
ครับทุกคนก็คงเคยเจอประสบการณ์ แต่ด้วยอายุวัยวุฒิคุณวุฒิจะทำให้เรากลั่นกรองหรือไตร่ตรองได้ดีขึ้นไม่เป็นไรครับผิดเป็นครูครับ แล้วก็ฝากบอกทุกคนว่าอารมณ์ไว้ใช้บนเตียงครับ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อก พี่โบจ้า
มิตรภาพอะค่ะ กว่าจะสร้างขึ้นมามันยากมาก กว่าเราจะให้ใจเป็นเพื่อนกับใครสักคน เพราะฉะนั้นก็คือ รักษามันไว้ให้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ต้นค่ะ
เหมือนพี่โบจะร้องไห้ไงไม่รู้ว่า
พี่โบซึ้งซึ้ง
ครับผม จงคิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิด วาจาของเรามันเป็นทั้งยาใจมันเป็นทั้งยาพิษที่ทำเป็นคำพูดที่อาจจะทำให้คนมีสิทธิ์ฆ่าตัวตายได้ แต่ถ้ามันเป็นยาใจมันจะต้องบอกว่าเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องขอบคุณครับผม
จริงที่สุดเลยค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะ พี่บีจ้า
ดีมากเลยครับดีมากครับ
นี่ไม่ใช่ robot ใช่ไหมพี่บี ขอบคุณค่ะพี่บีพี่สมชายค่ะ
ครับผม ก็ขอบคุณที่ออฟแชร์ครับเรื่องมันก็เป็นสิ่งที่อย่างน้อยออฟก็ยังคิดได้ว่าโอเคเพื่อนที่ช่วงหนึ่งเราเหมือนกับว่าการทำงานเราเอางานกับอารมณ์ส่วนตัวมาปนกัน ซึ่งเรายังสามารถแยกแยะได้ในทีหลังก็คือถือว่า ก็เป็นสิ่งยังมีสิ่งที่ดีอยู่อะครับแต่ว่าคือ อย่างที่ว่าคือคำพูดนี้สำคัญมากเพราะว่าคำพูดมัน มันทุกอย่างมัน เขาเรียกอะไรมันอาจจะเป็นเปรียบเป็นดอกไม้ก็ได้ที่ให้คนรู้สึกชื่นบานรู้สึกมีความสุขหรือคำพูดอาจจะเปรียบเป็นมีดก็ได้สามารถที่จะแทงคนเข้าไปในจิตใจคนอย่างเงี้ย โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่สมชายคำพูดมันก็เหมือนคมมีดอะเนาะเข้าไปแล้วมันเชือดเฉือนหัวใจแค่ไหนวันนี้ก็ มีอีกถ้อยคำหนึ่งนะคะ บางทีการมีงานที่ดีมีเงินที่ดีก็ไม่สำคัญเท่ากับมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณค่ะ